สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังครับผม บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดครับ แล้วก็เลขมักบ่าวหน่อง ที่บ่าวหน่องมัก แล้วก็บ่าวหน่องหาไว้นะครับเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลา 65 ครับผม จั่งใดก็ลองฟังเบิ่งนะครับเด้อ ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งว่ามักนำบ่ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับผม มีหยังบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟัง มีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามานำเสนอนะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำนะครับเนาะ มีหยังบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังครับผม เลขตัวนี้บ่าวหน่องมักครับ เป็นเลขมักของบ่าวหน่องตั้งแต่งวดที่แล้วละ แต่ว่าทุกคนสิมักนำบ่ หรือทุกคนสิว่าจั่งใด ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับ เพื่อถืกใจ ว่าซั่นเถาะ เพื่อถืกใจ เพื่อมักนำนะครับเนาะ เลขของบ่าวหน่องมีบ่หลายโตครับ เลขสามโตนี่บ่าวหน่องมีอยู่หางเดียว แต่แตกออกสองโตนำเด้อครับเด้อ อย่าลืมแตกสองโตเด้ แต่ว่ามื้อนี้เอาตัวนี้ก่อน แต่ว่าก่อนสิฮอดมื้อนะ ก่อนสิฮอดมื้อโค้งสุดท้าย จั่งมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลา 65 นะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาละครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิให้เลขต่องวดไว้ เลขที่บ่าวหน่องมักนะครับเนาะ ก็คือ 270 270 67 78 79 68 แล้วก็ 64 ครับ ทั้งเลขสามโต แล้วก็เลขสองโตครับ เลขสามโตมีอยู่หางเดียวก็คือ 270 แตกสองโตได้ครับเด้อ ลองครับ แตกสองโตนำ จั่งใดก็อย่าลืมล่ะ 27 20 70 72 ก็ลองแตกสองโตออกนำนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ แล้วก็เลขสองโตก็มีอยู่ห้าหางก็คือ 67 78 79 68 แล้วก็ 64 ครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับ มักนำบ่ มักบ่มัก อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ได้บังคับเด้อครับเด้อ แต่ว่าบ่าวหน่องบอกไว้ เพราะว่ามีคนถามมาหลายแล้วครับว่า เลขต่องวดบ่าวหน่องให้แล้วยัง บ่าวหน่องมักตัวใด บ่าวหน่องก็เลยสิมาบอกในคลิปนี้ครับผม งวดวันที่ 16 ตุลา 65 เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ 270 67 78 79 69 แล้วก็ 64 ครับ อันนี้คือเลขที่บ่าวหน่องมักแฮงครับ เลขที่บ่าวหน่องมักแฮง 270 67 78 79 68 64 ครับ ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ มักนำบ่ เพราะว่าบ่าวหน่องก็สิว่าจั่งใด มักแฮงละว่าซั่นเถาะ เลขชุดนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปทางใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้น้ำท่วมครับ ก็ไปไสมาไสก็ค่อนข้างจะลำบาก เอฟซีก็ถามมาอยู่ว่าบ่าวหน่องสิไปหลักกิโลอยู่บ่ บ่าวหน่องอยากไปอยู่ครับ แต่ว่าหลักกิโลน้ำท่วมครับ แต่ว่างวดว่างหั้นก็เข้าครับ 50 เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เลขของอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าสิมีตัวใดที่ยังบ่ทันออก เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันอีกครับผม งวดมันก็เข้า 50 งวดก่อนนั้นก็เข้า 30 มางวดนี้สิเข้าตัวใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาเลขมักของบ่าวหน่องไปก่อนก็คือ 270 67 78 79 68 แล้วก็ 64 อันนี้มักแฮง เลขตัวนี้ บ่าวหน่องมักแฮงครับ มักอีหลี ก็เลยว่า ตามอีกก่อนหน้าว่าซั่น 270 67 78 79 68 แล้วก็ 64 งวดวันที่ 16 ตุลา 65 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ขอให้โชคดีไปนำกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาครับ เฮาก็มารับโชคไปนำกันนะครับเนาะ บางคนก็สิว่า บ่มักนำดอกบ่าวหน่อง ก็บ่เป็นหยัง บ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดแน่ล่ะเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา มันก็เป็นเรื่องของตัวเลขครับผม คนให้เลขก็บ่แม่นน้อยๆ ช่องครับ ก็บ่แม่นน้อยๆ คน เลขมันก็เข้าบ้างหลุดบ้าง แต่เฮาก็ยังเบิ่งเพิ่นคือเก่าเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ยังเบิ่งคือกันครับ บ่แม่นว่าบ่าวหน่องบ่เบิ่งช่องอื่นเด้ บ่าวหน่องก็เบิ่งช่องอื่นคือกัน เพื่อหยัง เพื่อเลขมันมาตรงกันกับเลขของบ่าวหน่อง แล้วเฮาก็ภาวนาให้ได้รับโชคไปนำกัน บ่แม่นว่าบ่าวหน่องไปเบิ่งเลขของผู้อื่นแล้วบ่าวหน่องเอามาลงช่องเจ้าของนะ บ่ครับ บ่าวหน่องก็คือเลขแนวทางของบ่าวหน่องก็คือของบ่าวหน่อง เข้าก็เข้า บ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า บ่าวหน่องบ่เคยแถอยู่แล้วครับ กับตัวเลข เข้าก็คือเข้า บ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า เว้ากันตรงๆ เพราะว่าหยัง ถ้าเฮาเว้ากันตรงๆ เอฟซีเขาก็สิได้ฮู้ว่า เออ เฮาบ่ตั๋วเพิ่น นั่นคือเนาะครับเนาะ เลขที่บ่าวหน่องมักนะครับเนาะ 270 67 78 97 68 แล้วก็ 64 ครับผม 270 มักแฮง เดี๋ยวสิไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ 270 มักครับ มัก มื้อเช้าเขามาขายอยู่ เพิ่นบอกว่าบ่มี หมดแล้ว เพิ่นว่า 70 ก็เลยว่า ก็เลยมันมีแต่ 07 บ่าวหน่องก็ว่าเดี๋ยว ตัวกลับมันอย่าเพิ่งว่า เอาตัว 70 ก่อน ก็เลยหาอยู่ครับ บางหม่องก็สิว่า โอ๊ย มันสิอึดบ่บ่าวเอ้ย หลายอยู่ แม่นอยู่ครับ บ่าวหน่องก็ส่วนมากบ่าวหน่องก็จะซื้อ จะอุดหนุนกับคนที่ฮู้จักกันนะครับเนาะ 270 67 78 79 68 แล้วก็ 64 ครับ งวดวันที่ 1 1 ว่าซั่น <laughs> งวดวันที่ 16 ตุลา 65 เนาะ ผู้ใดเข้ามาฟังก็ให้โชคดีไปนำกันสู่ผู้สู่คน น้ำก็ยังท่วมอยู่ครับ น้ำขึ้นหลายแฮงตอนนี้ก็คือเฮ็ดหยังก็ลำบากครับ หลักกิโลก็น้ำท่วม อันก็เลยเว้า ยังเว้าอยู่ว่า ไอ้พามจมน้ำแล้วว่าซั่น ไอ้พามได้เล่นน้ำแล้วว่าซั่น มันแล้งหลายว่าซั่น เอ้า ปีกายก็ท่วมครับ แต่ว่ามันบ่ได้ท่วมหลายสูงคือปานนี้ มาปีนี้ครับ ท่วมคักแฮงอ่วมเลยครับ แถวบ้าน จั่งใดก็เป็นกำลังใจคือเก่าครับผม ย้ำอีกเทื่อนึง 270 67 78 79 68 แล้วก็ 64 ครับผม เลขต่องวดบ่าวหน่อง งวดวันที่ 16 ตุลา 65 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้ตลอดปีและก็ตลอดไป บ่เจ็บบ่จนนะครับเนาะ ร่ำรวย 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 บ่าวหน่องก็บ่มีหยังมาฝากนอกจากดวงใจน้อยๆ แล้วก็ตัวเลขครับผม แล้วก็โชคที่เอามาฝาก จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 65 สวัสดีครับ